ไม่ออกไม่ทีมันเป็นอะไรไม่ทราบเป็นนานแล้วค่ะ
ให้เขาถาม
เขาถามเขาถามถามถาม พูดสิพูดพูดจะได้พูดได้
จะได้พูดได้โยม
จะได้พูดได้
โยมถ้าคนนี้ถ้าโยมคนนี้มีกรรมกับพ่อแม่มากๆเรามีศีลกันทั้งหมดเลยเนี่ยโยมจะอโหสิกรรมให้เขาไหม โยมมีกรรมเรื่องวจีกรรมอะค่ะ โยมมีกรรมเรื่องวจีกรรมเคยพูดให้พ่อตายเลยอะอดีตชาติ เคยพูดจนพ่อตายไปเลยอะพ่อแบบตรอมใจตายไปเลยอะ แล้วพอมาเกิดใหม่ก็มีวิถีของกรรมเข้ามาที่ ที่โยมอีก พวกเราโหสิกรรมนะคะ พ่อยังอยู่ไหม
พ่อเขาไม่อยู่แล้วค่ะ
ตายไปเมื่อไหร่
ตายไปสิบกว่าปีแล้ว
ตายไปสิบกว่าปีแล้วเป็นอะไรตาย
จะตายไป เขาเป็นโรคคนแก่
โรคคนแก่
อย่างตอนนั้นตายก็เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสามแล้วตาย
แล้ว ตอนที่เขาตายโยมอายุเท่าไหร่
ใครนะ
ตอนที่เขาตายอ่ะโยมผู้ชายตายโยมอายุเท่าไหร่
อ๋ออายุเจ็ดสิบสามค่ะ
เจ็ดสิบสาม
ตอนนี้เขาตายเป็นตั้งอายุพศสามสิบเจ็ด
คนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
คนนี้ตอนนี้สี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบ โยม
พูดสิพูดพูดจะได้พูดได้พูดเลยสวัสดีแม่ชี
พูดเลย
สวัสดีสวัสดีแม่ชี สวัสดีแม่ชีพูดแม่ชีพูดได้
โยมทุกข์ไหมเนี่ยโยมทุกข์ไหม
ทุกข์ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ทำไงก็ไปไหนก็ไปไหว้เลยก็ไปต้องขอไปไหว้พระก็ขอขอก็หายแต่มันก็ไม่หาย
โยม
พูดดีหนู
โยมอยากหายไหม
อยากหายไหม
อยากหายโยมมั่นใจหน่อย
เออมั่นใจหน่อยพูดดังลูก
โยมตั้งนะโมสามจบ
ตั้งโมสามจบ
โยมมานั่งตรงนี้โยมนั่งตรงหน้าไม่ชีนี่ โยมตั้งสติดีๆนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กรรมใดก็ดี
กรรมใดก็ดี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยสร้างวจีกรรม
เคยสร้างวจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กับผู้ให้ชีวิต
กับผู้ให้ชีวิต
มีพ่อแม่เป็นต้น
มีพ่อแม่เป็นต้น
ขอให้พระแม่ธรณี
ขอให้ พระแม่ธรณี
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เกิดมา
ได้เกิดมา
ใน พระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ขอให้พระแม่ธรณี
ขอให้พระแม่ธรณี
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
กายนี้
กายนี้
เกิดจากพ่อและแม่
เกิดจากพ่อและแม่
ด้วยกุศลความดี
ด้วยกุศลความดี
ทำให้เจ้า
ทำให้ข้าพเจ้า
มีอาการไม่ครบสามสิบสอง
มีอาการไม่ครบสามสิบสอง
จากกรรมไม่ดี
จากกรรมไม่ดี
ขอให้กรรมที่ที่เกิดขึ้น
ขอให้กรรมที่เกิดขึ้น
จงสิ้นสุด
จงสิ้นสุด
วันนี้
วันนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
โยมเบาไหม
ก็ก็เรื่อง ดี
เมื่อกี้โยมยังพูดได้อยู่เลย ยังพูดใหม่ ยังพูดใหม่พูดอะไรกับแม่ชีก็ได้ โยมทุกคนมีศีล วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานะคะ ขอบุญที่ มีพระสงฆ์นะคะเป็นองค์แรกในวันนี้จงส่งผลให้ คนที่มองไม่เห็นก็ขอให้เห็นคนที่พูดไม่ได้ก็ขอให้พูดได้ คนที่ จมอยู่ในน้ำนะคะก็ให้เห็นฝั่งคนที่มืดบอดก็ให้เห็นแสงสว่างขออานิสงส์ผลบุญที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วสั่งสอนให้ผู้อื่นรู้ตามเนี้ยส่งผลให้โยม จงพูดได้อะค่ะจงมีสตินะคะสาธุ โยมอยู่กับอุปทานนะ โยมอยู่กับอุปทานแม่โยมมาแก่แล้วโยมต้องดูแลเขานะคะ ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นขอโยมหายหายตลอดชีวิตเลย